เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน มาพบกับบรรดาญาติโยมตามปกติแล้วนะ เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องขบวนราชธิดา มายามีพระอินทร์ มา มามาด้วยนะมีพระอินทร์มาด้วย ก็คือพระอินทร์เนี่ย หลังจากที่พระนาง ได้เสด็จลงจากปราสาทของพระองค์แล้วพระนางสิริมหามายาเนี่ยได้เสด็จลงปราสาทจากพระองค์ของพระองค์แล้ว ก็มีนางสุชาดา นางสุชาดานี่คือ อ่ามเหสีของ ท้าวสักกะเทวราชหรือว่าท้าว หรือว่าหรือว่าพระอินทร์นั่นเองนะ แล้วก็มีนางสุนันทามาด้วยนะคือมเหสี ของ อ่า พระอินทร์มีทั้งหมดสี่นางด้วยกัน ก็เสด็จมาด้วย ให้ เจ้าเมืองเทวทหานครเห็นก็ทรงปราบปลื้มปีติยินดีในบุญญาธิการของลูกเป็นอย่างมากนะ เป็นอย่างมากเลยลูกเราที่บุญเป็นบุญญาธิการอย่างมากแต่ว่าไม่ได้ให้ประชาชนทั่วไปได้เห็นนะ คงจะเห็นเฉพาะแค่ ท้าวเทวสห ท้าว ราชาเทวทหานครหรือว่าชนาธิปราชเนี่ย ได้เห็นเท่านั้นกับ กับนาง สิริมหามายา มากันเป็นกระบวนเป็นแสนเลยนะไม่รู้จักเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ <laughs> ซึ่งกายทิพย์กับกายมนุษย์ก็ห้อมล้อมอยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่ว่ามนุษย์โดยทั่วไปมองไม่เห็น ไม่ได้ทำให้เห็นให้เห็นแต่เจ้าเมืองเทวทหานคร กับพระนางสิริมหามายา ดูเนื้อความเขาซะหน่อย ส่วนพระสิริมหามายาทรงเครื่องแล้วแวดล้อมด้วยนางขัตติยกัญญาแสนหนึ่งเป็นบริวารนะ แค่นางสนมของ นางสนมกับนางกับนางในของพระนางสิริมหามายานี่ก็แสนหนึ่งแล้วนะ เสด็จลงจากปราสาทมาทรงราชรถ และนางสุชาดาเทพอัปสร อสุรธิดา ซึ่งนางสุชาดาเนี่ยที่ได้บอกไปแล้วว่าเป็นเป็นมเหสีของพระอินทร์ ก็ทรงทิพยานราชรถ ออกจากพระนครไปสู่อุทยาน แวดล้อมด้วยคณาเนกนางเทพอัปสรเป็นบริวาร นำหน้าพระรถ นำหน้ารถพระสิริมหา มายาราชบุตรี สมเด็จท้าวโกสีและ แลพระเจ้าชนาธิปราช กับทั้งสุนันทาเทวีราชธนนี แลหมู่สนมแลหมู่นางสนมนารีนิกรกัญญา กับกษัตริย์ขัตติยวงศาทั้งหลายเป็นอันมาก ก็ตามไปในเบื้องหลัง หมู่เทพอัปสรหมู่เทพบรรษัททั้งหลาย ก็ถือฉัตรและธงชายธงปรากฏ ประตากแห่ไป ธงประตากแห่ไป ทั้งสองฟากถนนวิถี เทพยดามนุษย์ทั้งปวงก็ มาสโมสรสันนิบาต นั่งแวดล้อมมหามงคล วิวาหมนมณฑป อยู่โดยรอบในที่ในขณะนั้น อันว่าทิพยมณฑาบุปผาชาติและนานาทิพยกุสุม กุสุมวัน กุสุมวัสถานก็ตกลง ก็บันดาลตก เต็มทั่วพื้นภูมิสถานโดยยาวได้สองโยชน์ กว้างได้โยชน์หนึ่ง แต่ล้วนกองดอกไม้ทิพย์อันตกลงมาสูงเสมอหลังม้าโอ้โห แต่ว่ามันเป็นแต่ว่ามันเป็น ของทิพย์อะนะมองไม่เห็นหรอกมนุษย์โดยทั่วไปมองไม่เห็นสูงเท่าหลังม้าเลยนะดอกมณฑาทิพย์อะนะ ดอกไม้สวรรค์น่ะที่ตกลงมา โปรยปลายลงมา มนุษย์โดยทั่วไปมองไม่เห็นหรอก แล้วก็ไม่ได้ กระทบกระเทือนอะไรกัน นี่ ก็มีขบวนของพระนางสิริมหามายานี่มีนางสุชาดานี่นำหน้าขบวนเลย <laughs> นำหน้าขบวนมาเลย พร้อมทั้ง นางกินนอนกินนารีนางฟ้านั่นแหละนะนาเทพเทพอัปสรนางฟ้าทั้งหลายก็ตามมาเป็นจำนวนมากอ่ะ ไม่รู้จักเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ <laughs> อ้าวของ ของพระนางสิริมหามายามีพระอินทร์แล้วอ่ะคราวนี้เป็นไง ขบวนของพระราชกุมารสุโธทนะมีมะมีท้าวมหาพรหม <laughs> อ้าว โอ้โห ยิ่งใหญ่มากนะยิ่งใหญ่มาก มีท้าวมหาพรหมมาด้วย เป็นขบวนนำที่ขบวนนี้ ส่วนสมเด็จพระเจ้าสีหนุราชก็ได้ให้ตรวจ เตรียม พลสารสินทบ พยุหยาตราพยุหยาตรา และ แลให้พระสิริสุทโธทนะราชกุมารลงจากราชรถเสด็จขึ้น ทรงมงคลเสวตหัตถี อันมีนามรัตนปัจจัยกุญชร เบื้องบน หลังดาษด้วยข่ายเงิน ทองแก้วทั้งเจ็ดประการและตั้งชื่อสุวรรณรัตน์ปราสาท เป็นราชอาสน์ ที่สถิต มีกษัตริย์สักยวงศ์สักยราชวงศ์หนึ่งร้อยหนึ่งพระองค์แวดล้อมเป็นบริวาร และท้าวสุทธาวาสมหาพรหม ทรง ทิพย์เศวตฉัตรอันใหญ่ นำเสด็จไปเบื้องหน้า โอ้โห หมาผมออกหน้าเลยออกหน้าขบวนเลยนะ พระราชกุมารทั้งสองคือสุโกธนะและอมิโตธนะ ผู้เป็นพระอนุชาเสด็จ ทรงมามงคลราชรถ อันเดียวกัน พร้อมด้วยจตุรงคโยธาหารแห่ตามท้าวมหาพรหมไปในเบื้องหน้า พระคชาธานพระสิริสุทโธทนะเชษฐา สมเด็จพระเจ้าสีหนุราชก็เสด็จแวดล้อมด้วยขัตติยวงศ์สักยราชหกแสน ไปในเบื้องหน้า ช้างพระที่นั่งพระราชโอรสและหมู่เทพพยดาทั้งหลายก็แวดล้อม ไปเป็นอันมาก กษัตริย์ทั้งสองฝ่ายเสด็จมาถึงซุ้มทวาร พระอุทยานแล้วเสด็จเข้าสู่มหามณฑปกับด้วยเทพ พยเจ้าทั้งปวงกับเทพเจ้าทั้งปวงโอ้โหยิ่งใหญ่มาก ก็คือ อ่าสรุปย้อนความไปให้ฟังก็คือว่า สั่งให้สร้างปราสาท มีเสาแปดร้อยต้นนะมณฑป มณฑปปราสาทเสาแปดร้อยต้นนะที่ป่าลุมพินีวันแล้วเนี่ยเพื่อจะทำเป็นสถานที่อัน วิวามงคลของพระเจ้า ของเจ้าชายสิริสุทโธทนะแล้วก็พระนางสิริมหามายา การกระทำนั้น ใช้เวลาประมาณ หนึ่งเดือน ได้ก็เสร็จในเดือนอ้ายพอดีเขาใช้คำว่าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็คือเดือนอ้าย แล้วงานวิวาหมงคลนี่ จะ อาจะจะ เกิดขึ้นจะเกิดขึ้น ในเดือนสี่นะใช่ไหม ก็ทำงานกันอย่าง เรียบร้อยอ้าวเท่าไหร่แล้ว พรหมสุทธาวาสจูงพระสุทโธทนราชกุมาร นางสุชาดาธิดาอสูร จูงพระราชธิดามายา ไปให้ทรงจับพระหัตถ์อภิเษกสมรส สุชาดานี่ความจริงก็คือ มเหสีของ ของพระอินทร์นั่นแหละแต่ว่าไปเกิดเป็น ธิดาของอสูรอยู่ อยู่ชาติหนึ่งนะ อยู่ในชาติหนึ่งชาตินี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่านางนะคือ ธิดาของท้าวอสูร ซึ่งอยู่ที่ เชิงเขาบรรพต ถ้าประวัติก็คงจะยาวอีกนานนะคงคงจะไม่ต้องเล่าประวัติแล้วนะ อ้าวสิบนาทีพอดี <laughs> สิบนาทีพอดีก็ ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร